ลบ 1นะฮะ ดึงรูท2มานะเหลือ2ลบ1นะ บรรทัดนี้นะครับเอาบรรทัดนี้มาเล่น เสร็จแล้วก็รูท2คูณบนคูณล่างอีกทีหนึ่ง รูท2คูณบนเพื่อเก็บตัวล่างตรงนี้ก็เลยเหลือรูท2ลบ1นะเหลือ2ลบ1ตรงนี้ก็เป็น2 2ก็ไปตัดตัวนี้ก็เหลือ4รูท 2a ตรงนี้คูณกันเป็น2ไปตัดเหลือ4มาเล่นตรงนี้ 14 14ล็อก2บวก ล็อก8บวกล็อก8บวก ล็อก18 n พจน์ คราวนี้พี่บอกคำตอบไปเลยนะครับไปหัดทำเอา เพราะตัวนี้เราใช้บ่อยแล้วล็อก ไม่ค่อยได้ต้องยิ่งรีบซ้อมนะอย่าหนีมันยิ่งใกล้เวลายิ่งไม่มีเวลาเตรียมตัว ในลำดับเลขาคณิตลำดับ1ผลบวก พจน์ที่3และพจน์ที่7 a 3บวก a 7นะครับ an เป็นเลขา พจน์ที่3และพจน์ที่7เป็น13ผลบวก13พจน์แรกเป็น a 1บวก a 2ไปถึง a 13เท่ากับ104ให้หาพจน์ที่4มันกำลังบอกอะไรเรามาข้อนี้
ต้องการอะไรกันอีก เธอจะอยากได้ยินอะไร ที่เธอมาถามว่าคิดอย่างไร เมื่อเธอจะมาลาจาก มันยังจะมีถ้อยคำคำไหน ที่ควรพูดไปหรือเธอ หากวอนขออย่าทิ้งกันไป จะทำให้เปลี่ยนใจไหม หากจะชุดมือเธอและยอมคุกเข่าและขอให้อยู่จะอยู่ตามที่ขอหรือเธอ อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไง อย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไง ถ้าเธอจะไป จะถามกันทำไม ไม่ว่าเธอคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ ยิ่งมีคำลาได้สั้นเท่าไร ยิ่งดี อย่าทำให้ยืดเยื้อเลย ดูเธอจะเตรียมทุกอย่างหมดแล้ว เพื่อไปเริ่มชีวิตใหม่ หากวอนขออย่าทิ้งกันไป จะทำให้เปลี่ยนใจไหม หากจะชุดมือเธอและยอมคุกเข่าและขอให้อยู่จะอยู่ตามที่ขอหรือเธอ อย่าถามได้ไหมรู้สึกยังไง อย่าถามว่าฉันจะคิดยังไงจะอยู่ยังไง ถ้าเธอจะไป จะถามกันทำไม ไม่ว่าเธอคิดสงสารหรือเกิดเกรงใจ จะเป็นอะไร ก็เหมือนว่าทำให้ฉันยิ่งช้ำสิ่งที่ฉันนั้นคิดในใจ ยิ่งมีคำลาได้สั้นเท่าไร ยิ่งดี
จัดตรงนี้ไม่ออกมองด้านนี้ไม่ออก มองตรงนี้ไม่ออก มันจะคล้ายๆกับข้อ12มีใครออกไหมข้อนี้ มีไหม นุ่น โอ้ ไม่ออกไม่เป็นไรเราติดไว้ก่อนเราค่อยทำหลังสงกรานต์มาเจอเราทำตัวที่มันง่ายก่อน จะให้มันอยากให้มันจบ เรามาดูข้ออื่นก่อนนะครับ ข้อนี้คำตอบเขาเฉลยไว้ที่ คำตอบเขาเฉลยไว้ที่5 3/4เศษคละนะครับ5เศษ3/4ข้อ16 16ตรงนี้คงพอไหวอยู่ข้อ16ตอบนะครับ ตอบ0 17 17 ตอบ 1 นะครับ 17 ตอบ 1 เราดูที่ข้อ 18 การเทคอนุกรมว่า divergent convergent นั้น ชัวร์หรือยัง ดูขั้นข้อที่ 18 นะครับ อนุกรม divergent ข้อ 18 จงหา อนุกรม diverge นะครับ divergent 18.1 เขาให้ซิกมามา1ส่วน3กำลัง n เข้าใกล้ตี้ n เริ่มจาก 1 ข้อ 2 ซิกมา1ส่วนด้วย n n บวก n บวก2ตี้ n เท่ากับ 1 ข้อ 3 ซิกมา ln n บวก1หาร n เมื่อกี้เราทำอย่างขึ้นตรงนี้ มีข้อแบบว่าเคยเจอแล้วเมื่อกี้ ใช่ไหมมัน n บวก1ไหม ข้อ 4 ซิกมา3คูณ4กำลัง n ลบ1หารด้วย5กำลัง n เข้าใกล้ตี้ ตรงนี้เราดูกันว่าที่เราไล่เมื่อกี้ว่า n เป็น 1 มันจะออกมาไล่เห็นชัดเจนว่ามันอยู่ในอนุกรมเลขานะครับ ตรงนี้มันอยู่ในอนุกรมเลขา และ r ของมันก็เป็น1ส่วน3โอเคลู่เข้าแน่นอน ถูกนะ s นี้ที่หาค่าได้ ตรงนี้อยู่ในอนุกรมอะไร เทโลไหม เทโลไหม1ส่วนด้วย1คูณ3 1ส่วนด้วย เท่าไหร่ครับ n เป็น1 n เป็น2 n เป็น1เป็น3 n เป็น2เป็น4 2เป็น4 n เป็น3 n เป็น3เป็น3ต่อ5อย่างเงี้ยมันจะสลับพจน์ไปแต่ถ้าเราจัดรูปพจน์ตรงนี้ใหม่ เรารู้รูปแบบของเทโลแล้วนี่ซิกมา1ส่วน n ลบด้วย1ส่วน n ลบ2เนี่ย นะฮะก็มันจะต่างกันอยู่2แต้มก็มาตัดด้วย1ส่วน2ข้างหน้าได้ ใช่ไหมครับตัดด้วย1ส่วน2ข้างหน้าได้ แล้วเราก็กระจายเข้าไปกระจายไป กระจายไปทีนี้โดยปกติแล้วก็จะไปหักล้างใช่ไหมครับ หน้าบวกล้างพจน์ต่อไปหักกับพจน์ต่อไปเรื่อยมันก็จะเหลือแต่พจน์แรก เหลือพจน์แรกใช่ไหมเมื่อเหลือพจน์แรกปุ๊บ ถือว่าอนุกรมลู่เข้าลู่ออก ลู่เข้าออก ลู่เข้า นะฮะอนุกรมเทโลทุกตัวลู่เข้านะ S infinity เพราะว่าเวลาเราแยกออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกกับตัวสุดท้ายตัวท้ายมันเข้าสู่ อะไรก็ช่างมันจะเป็น1หารตี้ตัวนี้เข้าสู่0ก็เหลือตัวแรกตัวเดียว อยู่แล้วเทโล ตรงนี้ ตรงนี้เมื่อกี้เราทำไปแล้วใช่ไหมเป็นอะไรครับ มันก็เป็น n n เป็น1ก็เป็น2ส่วน1 n เป็น2ก็เป็น ln n เป็น2ก็เป็น3ส่วน2 n เป็น3ก็เป็นบวกด้วย4ส่วน3ไปเรื่อยๆไปถึง ln n บวก1ส่วนด้วย n เหมือนเดิมนะครับ มันก็ยุบมาเป็น ln ผลคูณอีกก็เป็น2คูณตัดไปเรื่อยก็จะเหลืออะไรครับ ตัดทะแยงไปเรื่อยใช่ไหมล็อกผลคูณ มันก็จะเหลือตัวแรกก็คือ ln n บวก1เหลือตัวนี้ตัวเดียว ซิกมาของตัวนี้ตัวเดียวเหลือซิกตัวเหลือ sn แล้ว พอเราแยกมาแล้ว เมื่อเหลือนี้แล้วก็ take limit infinity เข้าไปมันก็จะกลายเป็น ln infinity มันก็คือ infinity ก็คือลู่ออก diverge ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ตัวเลขมันไม่ค่อยสวยนะครับตรงนี้ตัวเลขไม่ค่อยสวย ถ้าเราดึง4ออกมาตรงนี้น้องดูตรงนี้กัน4ออกมามันจะเป็น3คูณ4กำลัง n กับ4กำลังลบ1ส่วนด้วย5กำลัง n ถ้าเราจัดมันออกมาใหม่ก็จะกลายเป็น3ส่วน4ซิกมา4ส่วน5กำลัง n นะฮะเอา4กำลังลบ1ลงมา ค่าคงที่ดึงผ่านซิกมาได้ infinity พจน์และ r ของเลขามันก็คือ4ส่วน5เมื่อ r ของเลขาเป็น4ส่วน5อนุกรมก็ต้องลู่เข้า ลู่เข้าอยู่แล้ว อนุกรมลู่เข้าอยู่แล้ว ข้อ19นี่ปานกลางอยู่ ข้อ19ปานกลางอยู่ตอบข้อ1นะครับ ดูเหลี่ยมเดิมอีกนะครับข้อ20เหลี่ยมที่การเช็คอนุกรมว่า ลู่เข้าลู่ออก ดูข้อ20นะครับดูข้อ20ซิกมา ข้อ19ตอบข้อ1นะบอกไปยัง ข้อ20อนุกรมใดต่อไปนี้เป็นอนุกรม divergent มันเห็นแป๊บๆว่าเราทำไปแล้วข้อ4ใช่ไหม ข้อ4 divergent ไหม บางคนละตัวนะตีลังกากันนะ ใช่ป่ะ มาดูทีละตัวว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างแต่ละอัน ซิกมา ลบ1ยกกำลัง n ลบ1กับ5กำลัง n หารด้วย2กำลัง n ลบ1 infinity พจน์ ตรงนี้เราก็รู้สึกจะ divergent ด้วยนี่ตัวเนี้ยข้อ1เนี่ย ถ้าเราแบ่ง2นี้ออกมานะครับก็จะกลายเป็น1ส่วน2นะครับเป็น2กำลังลบ1ก็ดีด2กำลังลบ1ขึ้นไปก็กลายเป็น2ผมดึง2ไป นะครับจะเป็นซิกมา ลบ1ยกกำลัง n ลบ1กับ5ส่วน2กำลัง n 5ส่วน2กำลัง n ตรงนี้มันก็คือพจน์สลับ ใช่ไหมครับ2ไม่เกี่ยว n เป็น1 n เป็น1ก็ได้5ส่วน2 n เป็น2 n เป็น2ได้ n เป็น2 n เป็น2ก็ได้ ลบ5ส่วน2กำลัง2 n เป็น3มันก็ได้บวก5ส่วน2กำลัง3มันก็จะลบบวกลบสลับไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ป่ะ ถูกไหมครับ ไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้ ซึ่ง r ของมันก็คือลบ5ส่วน2 absolute r ของมันก็มากกว่า1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลู่ออกเหมือนกัน ลู่ออกเหมือนกัน ถูกนะ เพราะว่าเราแบ่ง2 2กำลังลบ1ออกมาเพื่อหมุนขึ้นไปเป็น2กำลัง1ก็ดึงออกมาแต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายลบสลับกันไปสลับกันมาทดดูประมาณ3พจน์จะเห็นว่า มันเป็น r นะครับเป็น r และ r มันมากกว่า1มันก็ต้องลู่ออก ข้อ2บอกว่า ซิกมา1ส่วนด้วยอนุกรม ของรูทอนุกรมรูทเราเล่นกันแล้วนะครับเราเล่นกันแล้วเพียงแต่ว่าจำกันได้แค่ไหนเท่านั้นเอง n เท่ากับ1 an เราจัดรูปมันใหม่ an เอาอะไรคูณ เอา n ลบ square root n ลบ1คูณบนคูณล่าง เอา n ลบ1นะครับ root n ลบ root n ลบ1คูณบนคูณล่างตัวนี้ก็จะกลายเป็น root n กำลัง2ลบ root n ลบ1กำลัง2ลบ ก็เป็นตรงนี้ออกมาเป็น ลบ n บวก1ก็เหลือแค่ root n ลบ root n ลบ1ตรงเนี้ย ที่เราก็ทดพจน์ดูถ้าเราเปลี่ยนรูปมาแล้วมันจะเป็นซิกมา ของ root n ลบ root n ลบ1เนี่ย เราก็ทดพจน์ดูนะครับ s n s n Sn Sn ถ้า n เป็น1ก็จะกลายเป็น root 1ลบด้วย root 0 n เป็น2 n เป็น2ก็เป็น root 2ลบด้วย root 1 n เป็น3ก็เป็น root 3ลบด้วย root 2ไปเรื่อยๆบวกด้วย root n ลบด้วย root n ลบ1มันจะเข้าคู่หักล้างอะไรบ้าง มันจะเหลือพจน์นี้นะพจน์นี้ไม่ถูก พจน์ที่ถูกหักล้างคือพจน์ไหนครับของพจน์สุดท้าย ตรงนี้จะไปหักล้างกับพจน์นี้จะเหลือตัวแรกนะ ใช่ไหมครับจะเหลือตัวแรก ตัวนี้หักล้างตัวนี้ก็จะไปหักล้างมันจะเหลือตัวแรกเสมอเพราะนั้นจะเหลือ เป็น root ศูนย์ตัดไปก็เหลือ root n take limit ของ root n ก็คือลู่ออก ลู่ออก แสดงว่าโจทย์ข้อ20มันถามอนุกรมลู่เข้า มันถามว่าข้อ20ถามว่าลู่เข้านะฮะ จงหาอนุกรมลู่เข้า เพราะว่าข้อ4มันก็ลู่ออกเพราะเราทำไปแล้วเมื่อกี้ นะฮะ ข้อ4ก็จะเป็น ซิกมาลอน n หารด้วย n บวก1นะครับมันก็ลู่ออกมันก็ลู่ออก มันข้อที่ลู่เข้ามีข้อ3ซิกมา n เท่ากับ1ถึงที่ ลบ1กำลัง n ลบ1ไซน์ กำลัง n เซตา หารด้วย2กำลัง n โจทย์ข้อนี้หลอกลวงสายตาเรามาทดพจน์กันดูนะครับ ทดพจน์ดูถ้า n เป็น1ทดดูสิ n เป็น1ก็ได้1นะครับ n 1 n เป็น1 sin เซตา n เป็น1ก็ได้ sin เซตา ส่วน2 n เป็น2 n เป็น2 n เป็น2มันก็ได้ลบถูกไหมฮะ n เป็น2ก็ได้ลบ1 sin กำลัง2เซตาส่วน2กำลัง2 n เป็น3มันก็ได้บวก sin กำลัง3เซตาส่วน2กำลัง3ไปเรื่อยๆ บวกลบสลับไปเรื่อย แต่ถ้าเราเช็ค r เห็นว่า ลบ sin เซตาส่วน2ซึ่งเซตา sin เซตาแดงมันก็ต้องน้อยกว่า1อยู่แล้วใช่ไหมครับน้อยกว่า1หาร2มันก็ยิ่งน้อยกว่า1เพราะฉะนั้น absolute r ของมันน้อยกว่า1เมื่อ absolute r น้อยกว่า1ก็คือผลบวกมันหาได้ st มันหาได้เมื่อมันหาได้ก็คือมันลู่เข้า ลู่เข้าแน่ๆ ดูข้อ21 an 1ส่วน n 1ส่วน n บวก2เมื่อ n เป็นเลขคู่บวก n เป็นคู่บวก n เป็นคี่บวก นะตามลำดับ มันให้หาลิมิต ของ an
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอกับเขาดูมีความสุขสายตาที่ก็มีให้เธอคือทุกๆอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ นั่นคือสายตาของเธอ ที่มองดูเขาด้วยความรักและความชื่นชมท่าทีที่สุขสมที่มีเขายืนอยู่ข้างกายเป็นอะไรที่เหมาะสมทุกอย่างคู่ควรกันในทุกๆด้าน แต่ทำไมก็ไม่รู้หัวใจ ยิ่งได้เห็นเธอกับเขาใกล้ๆน้ำตานั้นก็ไหล ออกมาไม่รู้ตัว ไม่รู้ว่าฉันอิจฉาหรือว่าสุขใจ น้ำตาที่ไหลนั้นไหลมาจากจุดไหนเป็นเพราะฉันเสียใจ หรือเป็นเพราะฉันชื่นชมที่ได้เห็นเธอกับเขารักกันขนาดนี้ฉันควรจะยินดีที่เห็นเธอสุขสมมากกว่าที่จะรู้สึก ไม่อยากให้เป็นเขาเลย พูดตรงๆ ฝืนที่จะยิ้มและหัวเราะให้มีความสุขเพราะว่าฉันรู้ว่าเป็นสิ่งเดียวที่จะให้ได้พยายามจะไม่คิดถึงวันที่ฉันเคยมีเธอข้างกายโอ้ฉันควรดีใจที่ได้เห็นเธอมีความสุขฉันควรจะลุกไปพูดคุยและไปทักทายเธอกับเขามาสมกัน
an นะ ลำดับ ลองทดดู n เป็น1คู่บวก คู่บวก n เป็น1ส่วน2 1ส่วน4 1ส่วน6 1ส่วน8